สวัสดีครับทุกคน มาพบกับพี่ตุ้ยกัน อีกเช่นเคย วันนี้เราจะพาทุกท่าน มาเล่น มาอยู่กับในเกมทาเคชิคุกันอีกแล้ว แต่วันนี้เราก็จะมาเล่นด่านนี้ ด่านแรกด่าน หนีเทวดาน้ำพุ เราจะต้องหนี ใช่จริงด้วย เราจะต้องหนีเหล่าเทวดาน้ำพุให้หมดนะครับ เมื่อกี้เราเกือบทำได้นะครับ เริ่มใหม่ <coughs> เราจะทำได้หากเรา โอ้พลาดครับเราไปใกล้ ท่านผู้ชมอย่าเข้าไปใกล้นะครับ นี่ เข้าค่อยๆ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 รีบหนีรีบหนีไป รีบหนีไปเร็วรีบหนี ค่อยไปเข้าไปเข้าไปหน่อย เราต้องล่อเจ้าตัวหนึ่งออกมานะครับเพื่อ เราจะกล้าล่อไหม ผู้ชมครับ ไม่นะ พลาดครับเราล้มเหลวอีกแล้ว แค่เกือบนะครับ เอ้าพลาดท่าอีกแล้ว เริ่มใหม่ เอ้าเกือบ พลาดท่าไปหน่อย เราโอเคตอนนี้เราก็สามารถจัดการมันได้อย่างราบคาบแล้วครับ โอเคตอนนี้ก็สบายใจแล้วครับ มาเล่นด่านต่อไปกันเลย ด่านต่อไป ตู้กาซาปอง เราจะต้องทำ ความคิดของทาเคชิคุงก็คืออยากได้ตัวไอตัวเหลืองๆนะครับ นักมวยญี่ปุ่นเราจะต้อง หยอดเหรียญครับ เราดูดิว่าจะทำไง ได้ก้อนพิษ ได้ แมงมุม พวงกุญแจแมงมุม ได้ ก้างปลา ได้ ตุ๊กตาผี โอ้โห เงินตอนนี้เงินของเขาก็หมด เดี๋ยวเราไปลองวิธีอื่นกันนะครับ อ่ะเราจะทำไงดีล่ะครับเราคิดออกแล้วว่าจะทำไง อ่ะเราก็ต้องสลับนะครับเอาป้ายประกาศว่าตู้สีนะเสียเนี่ยแล้วก็ไปเอาแล้วก็เอาตู้ที่เสียเนี่ยแล้วก็ให้ทาเคชิอ่ะไม่นะกระสบงหลุด เอ้ยโดทำอะไรโดเจ้าของร้านขู่เขาให้ เราจะทำไงดีครับเนื่องจากว่ามันไม่ทางออกแล้วเฮ้ยทำไงอ๋อทำแบบนี้ไง ทางเดียวที่เราจะทำได้นะครับก็คือการเขย่าตู้นะครับเออไม่นะ โหโดนเจ้าของร้านด่าเลยครับว่าอย่าเขย่าตู้ เราคงจะต้องเขย่าตู้ที่น้อย นะครับไม่อย่างนั้นน่ะเจ้าของร้านอาจจะถึงขั้นดุ อ่ะ หยอดเหรียญไป ไปสิ ใช่ อ่ะในสุดเราก็จะได้กาชาปองในฝันนะครับ แล้วก็ได้อย่างดั่งใจแล้วครับ ด่านต่อไป ด่านต่อไป อ่ะ ปีศาจกัปปะ ปีศาจ วันนี้เป็นวันปล่อยผีแน่เลยอ่ะเราจะต้องใช้นี่ครับ อ่ะแล้วไปนะ กัปปะโหกลัวเลยครับนี่เป็นกัปปะนี่นะ ช่างน่ากลัวซะเหลือเกิน อ๋ออ่ะนี่มันอ๋อนี่เราจะต้องทำเหมือนเวลาที่เราคาบเซนทอร์ไงเดี๋ยวเราจากนอกจากที่เราคาบเซนทอร์แล้วเฮ้ย อ้าวไม่ทัน นอกจากที่เราคาบเซนทอร์แล้ว ไม่ใช่ดิ นึกว่าจะคาบกระปะคิดออกแล้วล่ะ เราต้องใช้แมงมุมเนี่ย หลอกเขาครับ นี่ แล้วก็เอากระปะโอ้โหที่แท้ก็เป็นเด็กเกเรที่ปลอมตัวมาเอง จากนั้นเนี่ยก็ใส่หน้ากาก กระปะเนี่ยไปหลอก ที่เด็กเกเรคนหนึ่งครับที่ปลอมตัวมาเป็นผีผู้หญิง อ่ะเดินค่อยๆไปเข้าไป ตอนนี้เขารออยู่หลังศพแต่เดี๋ยวก่อน น่ากลัวจริงๆแต่ทางนั้นก็มีผีโล่มา เลยทำให้เขาพลาดท่าครับไปนะฉันไม่มีของ เขาจึงถูกผีหลอกครับ วิธีใหม่ ลองใช้วิธีใหม่นะครับ นี่ไงที่เก็บมาเมื่อกี้แล้วก็จะเขาบอกว่า เดี๋ยวเรา เอาไปเล่น ใส่ไปด้วย ใส่ไปหลอกครับใส่ไปหลอก ค่อยๆไปค่อยๆไป <coughs> ผีหลอกครับ เดี๋ยวรอจังหวะที่ให้ผีล่มมาเจ้าน้อยเนี่ยเจ้าคาซะโอบะเจ้าคาสะโอบาเกะยังไงแกก็หลอกฉันไม่ได้อีกต่อไปแล้ว <laughs> ฮ่า แล้วทาเคชิคุงที่กลายเป็นกัปปะก็รอดจากน้องชาย ที่แต่งตัวเป็น จบแบบวันจบแล้วในวันปล่อยผี หน้าต่อไป ขนมปังทาแยมคราวนี้นะครับทาเคชิคุงต้องไปโรงเรียนแต่เขาเนี่ย จะต้องเอาตัวรอดจากเด็กหญิงอ้วนนะครับอ่ะเดินไปเลยอ้าวไม่นะสะดุด แต่เจ้าเด็กหญิงคนนั้นมันกลับแล้วครับเด็กลักพาตัวไปเลยดีกว่า โอเคครับเราจะต้องทำอะไรให้ไม่ได้ดั่งใจ เราจะต้องทำยังไงดี เฮ้ยอะไรอะนี่มันห้องเช่านี่นะ แผ่นซีดีโอ้โหเพลงญี่ปุ่นปะเนี่ย คุณยาย คนแก่ ไปห้องเช่าไป โอ้ไม่ โอ้อะไร เอาแผ่น โอ้ โอ้ โอ้ใช่แล้วก็เอาให้ไปเอาไอ้ที่เป้ผู้หญิงทำ อ่ะนี่ไงล่ะ เอาคุณยายไปใส่ที่เดิม จากนั้นก็เอาไอ้หนุ่มหล่อคนนี้เนี่ยไปดักทางผู้หญิงครับแล้วเนี่ยก็เช่นกันครับ โอ้โห หนุ่มคนนี้มีน้ำใจมากแล้วทำให้ทาเคชิคุงของเราเนี่ยก็รอดไปอย่างหวุดหวิดครับโอเค รอดไปแล้ว หน้าต่อไป แตงโมระเบิดแตงโมคราวนี้ก็เช่นกันนะครับเราต้องตีแตงโม โหมีคนแต่งตัวเป็นสักเป็นเกราะ แตงโม เอาแตงโมไปเขาตี แตงโมแตงโมแตง นี่เราได้แตงโมมาเยอะแล้วครับ ตีแตงโมอันแรกก่อน โอ้ยหัวปูดแล้วครับหัวปูดหัวปูดไปเข้าใหญ่ หัวปูด ไปดีครับ โอ้ยหัวปูดเราเผลอทำอะไรลงไปเนี่ย โอ้หัวปูด หัว ทำไงดีนะเนี่ย ทำไงดีนะทำไงดีอ่ะ เรารู้แล้วทำไงเราก็ให้ไอ้เด็กหนุ่มเกาะคนนี้เนี่ยป้าแตงโมให้หมดเลยครับ อุ้ย นี่มันหมวกกันน็อกแตงโมนี่นะอ่ะใส่ โอ้โห โชคดีครับ เย้ไม่โดนตีครับ ตาต่อไป วาซาบิ วันนี้นะครับเราทาเคชิคุงและเราเพื่อนๆได้พา เพื่อนๆเนี่ยมากินซูชิที่บ้านครับแต่ทำไงดีเราต้องทำอะไรสักอย่าง อ่ะกิน กิน <coughs> กินเข้าไป โอ้ปวดท้อง ก็เพราะว่า เยนั่นมันใส่วาซาบิลงไปแน่ๆวาซาบิลงไปแน่ๆเลยโอ้โหนี่มันทำไมมันถึงเผ็ดจี๊ดจ๊าดอย่างนี้ เอ๊ะคิดออกแล้วล่ะ เราจะทำไง สั่งสอนมัน โอ้โห ไม่นะ โอ้โหอะไรเนี่ยทั้งสะ โอ้โห ที่แท้แล้วก็ เราก็เผลอหยิบเอบิซูชิ ที่แท้เจ้าน้องชายเนี่ยมันก็เอา เจ้าเอบิซูชิเนี่ย มาใส่วาซาบิลงไปเอาทำอะไรอีกแล้ว อ่ะโชคร้ายอีกแล้ว อ่ะเพิ่ม นี่ อ๋อใช่เรารู้ดีดีนะใช่ อ๋อก็ต้องสลับกันไง แล้วเอา เจ้าซูชิปลอมเนี่ยไปให้เขากิน ไม่รู้นะ ไม่รู้เด้อ ไปตกที่เพื่อนๆแต่โชคดีน้องชายก็ตกยกเว้นเขา ที่แท้ นี่ ด่าต่อไป ราเมง เราจะต้อง โอ้ไม่นะเด็กคูล่านี่นะ โอเค ตอนนี้คุณลุงออกไปจากร้านแล้วครับ เดินไปเลยครับทาเคชิคุงเวอร์ชันเดคูล่าไม่นะแสงเอือโอ้โหเอือ ตายเลยก็รู้ว่าผีกลัวแสงขนาดไหนเนี่ยกลับไป โอเค ตอนนี้ <coughs> เราต้องรอให้ผู้ชายคนนี้เนี่ยไปครับ รอไปได้สักพักก็แล้วกัน คราวนี้ก็เป็นจังหวะเดียวกับเทคิชิคุงครับมานั่งเลยครับ เราต้องชี้เมนูนะครับว่าจะเอาอะไร ผมขอเอาราเมงครับ โอ้ไม่นะก้อนนี่มันก้อนพิษนี่นะราเมงนี้มันมีก้อนพิษ กินไม่ได้ โอเคเพราะว่าเป็นเด็กคูล่าซะด้วยสินะ ที่แท้ มันนักลา อ่ะงั้นฉันขอราเมงนะครับ สับ โอ้ไม่นะ มันมีกระเทียมมันมีกระเทียม มันมีกระเทียม ลาก่อย เราต้องรอนะครับ เราขอราเมงชามใหญ่ๆแบบผู้หญิงคนนี้ได้ไหมครับไม่ได้ไม่มีแล้ว ได้แล้วครับชามทาเคชิคุงที่ต้องการ ได้แล้วราเมงที่สมควรได้นักปราบผี นี่มันร่างทรงชัดๆเลยแต่โชคดีนะครับเอาป้ายปิดร้านมาตอนนี้ร้านปิดแล้วกลับได้เลย คราวนี้ทาเคชิคุงเวอร์ชันเดคูล่าและเวอร์ชันแวมไพร์ หรือเวอร์ชันแวมไพร์ก็สบายเต็มที่แล้วครับ ก็จบอันเป็นที่เรียบร้อยครับใครที่ชอบคลิปของเราก็อย่าลืมกดติดตามกดแชร์แล้วก็กดกระดิ่งกันด้วยนะครับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ